โอ้นี่ก็นานแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเนี่ยเนี่ยทุกคนวันนี้นะอาจารย์เนี่ยสั่งงานไว้อาจารย์บอกวันนี้มีติดประชุมกำลังให้ฟิล์มไปเอางานให้อยู่เนี่ยนี่ก็นานแล้วนะยังไม่กลับมาสักทีเลยเนี่ยโอ้จะเสร็จทันกินข้าวไหมเนี่ย ไปไหนโอ้ยกลับมาแล้วเหมือนได้ยินเลยไม่ได้ยินแล้วเมื่อกี้พูดอะไร
โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห
อืม
เดินวิ่งไปอย่างไกล
อืม
รู้ไหมว่าโต๊ะอาจารย์อะมีกระดาษเขียนอยู่
ว่า
รู้ไหมว่าเขียนว่าอะไร
ว่าแล้วนี่ไปนานมากเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวฟิล์มจะบอกนะว่าอาจารย์เนี่ยเขียนว่าอะไร คือเนี่ยฟิล์มเปิดกระดาษใช่ไหมอาจารย์เขียนว่า ว่า
ว่า
เนี่ยนะโอ้โหผมเหนื่อยมากเลยเนี่ย
เออพูดสักทีแล้วฟิล์มหิวข้าว
คือ ครูบอกว่า
อาจารย์ <laughs>
อาจารย์บอกว่างานอยู่ใต้โต๊ะของฟิล์มกับโฟกัสแล้ว
แล้วนี่
ถ้าฟิล์มเดินไปตั้งนาน
โอ้แล้วนี่นานเดินไปนานมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหโฟกัสก็รู้อยู่โรงเรียนเราเนี่ยอันเนี้ยนี่คือห้องเรียนเราใช่ไหม
อืม
แล้วตึกอาจารย์นะ อยู่นี่ เราเดินผ่านทั้ง
<gasps> ไม่ไปถึงนี่ไม่ใช่เหรอตึกเราอยู่นี่ตึกอาจารย์อยู่นู่น
ทุ่ง สวนข้าว อ่า นี่มีตรงนี้ระเบียงทะเลนะเนี่ยเดี๋ยวว่างๆพาไปดูนะแต่ไม่ใช่วันนี้
ทะเลอันดามัน
ใช่ทะเลอันดามันปุ๊บปุ๊บตรงนี้
แล้วตรงนี้ก็มีพวกแบบสัตว์เลี้ยง
ใช่แล้วตรงนี้มีอะไรมียูนิคอร์น
มีอะไร เออใช่ไหม
โอ้เดินไกลมากเลย
เราจะผ่านไปได้แต่ละด่านเนาะ
นี่ไป
งานอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้แต่ครูเขาบอกว่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะเฮ้ยเซอร์ไพรส์จริงป่าวะ
อืออือ
นี่เรามาดูพร้อมกันนะทุกคนสามสองหนึ่งเฮ้ย
ไอ
อะไรก็แค่ ก็แค่ชุด
อ๋อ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 ยัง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 ของโปรแกรมเป็นซานต้านี่
ซานตาคลอสแต่พี่เป็นซันตี้นี่ ฮะ โอ้ก็เนี่ยตีวันคริสต์มาสเห็นไหมปกติ
อืมไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นสิ
แล้วเขาบอกเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะดูกระดาษเต็มๆเฮ้ย
เฮ้ย หน้าคุ้นคุ้น
ไม่มีระบายสีโฟกัสหรอ
อะไรเนี่ยนี่ฟิล์มเหรอเนี่ย
ไม่มีหนวดด้วยอ่ะ
โอ้ย เอ้ยเราอยู่ในรูปภาพระบายสีเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มออกมาจากการ์ตูนได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยเฮ้ย เห็นเรานะจะระบายสีนะให้สวยๆแต่ว่าหน้าโฟกัสเนี่ยเราจะระบายให้ดี
อะไร เนี่ยนะเราจะระบายสวยๆแต่หน้าฟิล์มแล้วเราจะให้ย
เฮ้ยก๊อปทำไมอ่ะ
เอาเอา
ไปทุกคนเริ่มเลยดีกว่า
มา เริ่มกันเลยเอาแบบสวยๆเลยไหม
เวลากินไข่กินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยเราจะกินไข่ดาวเนี่ยไว้ตอนสุดท้ายสุดเพราะฉะนั้น ระบายสีอย่างอื่นก่อนแล้วหน้าเนี่ยค่อยมาระบายที่หลังเฮ้
มาเรามาลงสีชุดกันดีกว่าสีแดงสีชุดซานตาคลอส
ก็เรียกชุดสีอะไร เออนะซันตี้เนี่ยสีคุมโทนแล้วกันสีแดงเหมือนเดิมนี่ระบายสีเข้มเลย
ซานตาคลอสชุดสีแดงปะ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่
นี่ นี่ซานต้าคลอสของที่เราได้นะทุกคนหน้าเนี่ยเหมือนโฟกัสมากๆเลยนะไม่นี่คือซานต้าคลอสคือหน้าเหมือนโฟกัสมากๆนะแต่ซานต้าคลอสเนี่ยไม่มีหนวด
แซนตี้
ทำไงดีนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยแล้วกันเดี๋ยวเราระบายสีตัวกัน เฮ้ย ให้ตายเถอะคงใส่ครูคงปิ้นผิดนะเนี่ย ไม่มีหนวดได้ไงนี่อ่ะ อ่ะแล้วของของโฟกัสคิดว่าต้องวาดอะไรเพิ่มอ่ะ
ไม่รู้สิวาดอะไรดีอะเราอะ
ระบายสีเข้มเลยโฟกัส
เข้มๆเลยเหรอ่ะ
เฮ้ยเข้มไปเลยจะได้สีแบบปัดปัดแป๊ะๆไงแต่ตอนท้ายคลิปนะให้เพื่อนๆเนี่ยมาโหวตนะว่าของใครเนี่ย
จัดไป จ้ะ
สวย หรือเล็กกว่ากันนะครับทุกคนโอ้โห
มาระบายดีๆนะ
นี่เฮ้ยโฟกัสตอนนี้นะฟิล์มเนี่ยระบายสีชุดแล้วก็ของตกแต่งเสร็จแล้วนะ
มันก็เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยเหรอนี่มาทุกคนเห็นเรานะมันเริ่มเลยดีกว่าเรานะจะมาตกแต่งให้โฟกัสก่อน เข้ามาใกล้นี่เลยซานต้าคลอสไม่มีหนวดทุกคนต้องมีหนวดใช่ไหมงั้นฟิล์มจะวาดหนวดให้ก่อนเลยนี่ เฮ้ยไม่เอานี้อันนี้ล่ะ นี่โอ้โหโฟกัสหนวดเขี้ยวเนี่ย โอ้แล้วก็นี้ โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย นี
นายวาดอะไรอะนายตกแต่งเราเป็นยังไงอยากรู้จังเลย
่ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูทุกคนไปแอบส่องโฟกัสให้หน่อยโฟกัส ระบายหน้าผมเป็นไงเนี่ย
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะมาระบายหน้าฟิล์มกันนะอันนี้มีหนวดอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้ต้องมีอะไรขนจมูก เราจะเติมขนจมู
โอ้ มาชีวิตจริงฉัน
ก นี่นะทุกคน
หมาจาม
นี่มองชัดไหมอันนี้จะยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไรเราจะเขียนคิ้วให้ฟิล์มมาทุกคน เอาคิ้วหนาๆอย่างนี้ เลิศ อย่างนี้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 นี่โอ้เท่ากันไหมไม่เท่าเลย
เรียบร้อยหนวดไม่เท่ากันด้วยนะทุกคนนี่ ตาโฟกัสเดี๋ยวผมจะเติมเขาให้อีกนะทุกคนเริ่มเลย เฮ้ย เออไปเขาเลย
แต่แต่งอะไรดีอะทุกคน อันนี้คือมันยิ้มแบบธรรมดาไหมธรรมดาไปไหมอันเนี้ยยิ้ม เราจะมาเปลี่ยนเป็น รอยยิ้มสุดแสนน่ารักนะทุกคน จะอันนี้คือยิ้มหรือยัง เหมือนยิ้มไหม ไม่เป็นไรทุกคนเราจะเปลี่ยน อืมยังยังยัง เฮ้ยน่ารักดีนะทุกคน
ไปฉีดปากมา
เสร็จแล้ว
เหมือนผมเห็นเลยว่าแวบว่าทุกคนไม่ได้หรอกผมนะ นี่มีอะไรจะบอกผมมันเพิ่งไปดูหนังเรื่องนึงมาทุกคนหนังเรื่องอวตารซึ่งตัวพระเอกเนี่ยกับตัวในชนเผ่าจะเป็นตัวสีฟ้าเพราะฉะนั้นนะ ผมจะวาดโฟกัสให้เป็นผิวสีฟ้านะทุกคนดูเลยนี่ไงให้ให้ดูก่อน ผมวาดหนวดไปแล้วแล้วก็วาดเขาไปนะทุกคนนี่เท่จัดอย่าไปแกล้งกันในห้องเรียนอย่างนี้นะเดี๋ยวโดนเพื่อนว่าเพื่อนไม่โอเคเพื่อนงอนด้วยอย่าไปบูลลี่กันนี่เราเราสนิทกันเกินนะเริ่มเลย ผมจะเริ่มระบายสีผิวโฟกัสเลยนะครับทุกคน นี่ หมดจัดเฮ้ยโฟกัสกระตาแดงนะต้องทำเป็นไฟก่อน นี่โหดจัดโฟกัสเปิดโซนอะ ไปครับทุกคน ทุกคนว่าของใครสวยกว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ ไป ดูที่โฟกัสทำอะไรทุกคน
นี่อันนี้คือมาร์คโคนนะ <laughs> น่ารักไหมทุกคนนี่เหมือนตัวการ์ตูนตัวนั้นเลยในวันคริสต์มาส
เรื่องอะไร
ตัวเขียวๆอ่ะรู้จักไหม
ตัวเขียวไปฮัก
เช็คไม่ใช่
ฮะ
วันคริสต์มาสไงนายไม่เคยดูหรอ
ชุกอ๋อที่ไม่ชอบวันคริสต์มาส ไม่ไม่เคยดู เธอเคยดูอวตารเปล่า
ก็เคยดูสิ
A few moments later.
มาตอนนี้นะครับเราก็ระบายสีกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าเดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆดูนะว่าผลงานแต่ละคนเนี่ยเป็นไงบ้างเพื่อนๆชอบของใครสุด
เออ
คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับทุกคนพร้อมยังพร้อมเปิดยัง
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งไป นี่ นี่นะนี่ฟินระบายแบบว่าซานต้าคลอสคนนี้เขาไม่มีหนวดไงฟินเลยเติมหนวดไปให้แถมยังไม่มีเขาอีกเขาไปอย่างนี้นี่ฟินเลยเติมเขาไปให้เนี่ยโอ้โห เขายาวแปดเมตรอะ
มีอะไรเลิศเท่าอันนี้แหละ
เอ้ยไปจีบฟิลเลอร์มาเหรอทำปากมาเหรอ
<laughs> วะ น่ารักไหม
หืม
ทุกคนว่าใครระบายสวยกว่ากันระหว่างฟิล์มระบายโฟกัสกับโฟกัสระบายฟิล์ม <laughs> คนทุกคนชอบของใครคะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ระบายฟิล์ม โอเคครับทุกคน ทุกคน ฮะ
<laughs> หนวดปลาดุกเหรอ
หนวดไงเออหนวดปลาดุกไง นี่เท่จัดเพื่อนๆบอกของใครสวยกันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม
ไม่ ใช่ระหว่างฟิล์มระบายโฟกัสกับโฟกัสระบายฟิล์ม
กับโฟกัสระบายฟิล์มโหวตเลยนะทุกคนไปโฟกัสตอนนี้ไปส่งงานแล้วเนี่ย
ไปส่งงานเลยเหรอโอ้โหต้องเดินไปอีก
ตามโฟกัสแล้ว นี่นะ
นายจะไปยังไงนายวางแผนก่อนนายจะเลาะยังไงอันนี้คือมันเป็นทะเล
เราไปมาแล้วตาเธอแล้วนี่
เราต้องไปเหรอ
ไปเลยนี่บ้านอยู่นี่
อันนี้อะไรและอะไรเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ยเราก็ต้องเดินไปเราเดินลงตึกเราต้องอ้อม
ไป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 
ทะเลไป แล้วเราไปส่งงานก่อนนะทุกคนชอบของใครอย่าลืมโหวตนะระหว่างฟิล์มระบายโฟกัสโฟกัสระบายฟิล์ม
เย้ บ๊ายบายไปดีกว่ากลับบ้านแล้ว เอาตัวมันไปไหน
อ๋อกลับแล้วเหรอ
แล้ว
บ๊ายบาย
เอาไว้ด้วยเย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน